Fight the longing in my soul when all is lost and hope is dry. When all I feel is cold, I'm coming back to your presence. I'm coming back to your presence. 'Cause there's a hunger and a thirst. I am desperate. Immerse me, and I'm not waiting, not anymore. 'Cause I need you, Lord. I need you, Lord. I feel it burning like a fire, stronger than before. You are the one that I desire. I couldn't ask for more, so I'm coming back to your presence. I'm coming back to your presence. 'Cause there's a hunger and a thirst. I am desperate. Immerse me, and I'm not waiting, not anymore. 'Cause I need you, Lord. I need you, Lord. Oh, sweep me away. Sweep me away with you. Sweep me away. Come and sweep me away with you. Come and sweep me away with you. 'Cause there's a hunger and a thirst. I am desperate. Immerse me, and I'm not waiting, not anymore. 'Cause I need you, Lord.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  I need Lord. I need you, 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 Lord.
เราปรบมือดังๆให้กับละครเรื่องนี้อีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณพระเจ้า เมื่อกี้เป็นแค่การแสดงเป็นแค่ละครนะครับ ชีวิตจริงผมแต่งงานครั้งเดียว ผมไม่มีกิ๊กครับ ภรรยาของผมก็คนสวยคนนี้แหละทำไมถึงกล้าหอมแก้มนะครับ เป็นภรรยาจริงๆนะครับผมแนะนำตัวนะครับ ผมชื่ออาจารย์ผิงนะครับ เป็น ศิษยาภิบาลอยู่ที่คริสตจักรพันธมิตรทรินิตี้นางั่วแห่งนี้นะครับ ถ้าท่านเห็นผมในตลาดสด เห็นในปั๊มน้ำมัน เห็นตามโรงเรียน สามารถทักทายได้เลยครับ ผมเป็นพ่อของน้องผู้กัน ผู้กันอยู่ไหนเอ่ย ผู้กันคนนี้เสื้อสีเขียวนะครับ ผมเป็นคุณพ่อของน้องแดนดินที่อยู่เทศบาลนางั่วนะครับ ฉะนั้น ในละครเรื่องนี้ที่ท่านรับชมไปมันเป็นชีวิต จริงที่เกิดขึ้นกับหลายๆคน บางคนติดอยู่ในพันธนาการ ต่างๆจนออกมาไม่ได้คำว่าพันธนาการก็คือเป็นอะไรที่จองจำชีวิตของท่านอยู่ เป็นอะไรที่คุณไม่สามารถหลุดออกมาหลุดออกมาจากมันเลย เป็นอะไรที่คุณขาดมันไม่ได้เลย เป็นอะไรที่ คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น แต่สิ่งเหล่านั้นอาจจะหวนกลับมาทำร้ายคุณ นะครับ ท่านเห็นแต่ละฉากแต่ละฉากใช่ไหมครับ ฉากแรก นะคนที่เป็นผู้หญิงดีๆอยู่คนหนึ่ง กำลังจะใฝ่หาธรรมะ ธรรมะก็คือความจริงนะครับ คนเราต้องสอดแสวงหาความจริง ทำไมทุกคนต้องมีความเชื่อ เพราะทุกคนต้องการเป็นคนที่อยู่ในความจริง แต่ในขณะเดียวกันสิ่งล่อลวงมากมายเกิดขึ้น นะฉากแรกมีผู้ชายหล่อๆมาใช่ไหม เข้ามาล่อลวงเขา เอาเขาออกจากทาง ทำร้ายเขา หลอกลวงเขา นะ ใครบ้างที่เคยโดนเทครับเรื่องความรัก ไม่ต้องยกมือครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่เคยมีประสบการณ์การอกหัก มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวด มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับ คนที่ถูกคนรักของเราทรยศ นอกใจเรา เราจะเป็นคนที่สัตย์ซื่อกับเขารักเขา แต่ว่าเขานอกใจเรา ใช่ไหม เห็นคนที่สวยกว่า เห็นคนที่หล่อกว่า แล้วก็ทิ้งเราไป เห็นคนที่มีเงินเยอะกว่า เห็นคนที่ขับรถดีกว่า มีบ้านที่หรูหรากว่า ก็ลืมคนเก่า นี่คือความรักจอมปลอมนะครับ นี่เป็นความรักแบบมนุษย์ที่มีการสิ้นสุด ท่านเห็นฉากที่สองไหมครับฉากที่สอง บางคนเนี่ยสอดแสวงหาเรื่องเงินแต่บางคนสอดแสวงหาเรื่อง ความสวยความงาม นะผู้หญิงใครบ้างตื่นมาก่อนไปทำงานไม่เขียนคิ้วยกมือขึ้น ไม่มีเอามีคนเดียวปรบมือให้พี่สาวคนนี้ครับไม่เขียนคิ้ว ไม่ชอบใช่ไหมหรือว่าเฉยๆชอบแต่ว่าสักคิ้วแล้วอันนี้ไม่เขียน <laughs> สักเอา <laughs> ไม่เขียนขี้เกียจเขียนนะครับ อ๋อคิ้วสวยแล้วปรบมือให้พี่สาวครับนะเพราะคิ้วบางคนสวยเป็นธรรมชาตินะคิ้วดกดำเป็นสวดเป็นศพนะก็เลยไม่ต้องเขียน ผู้หญิงต้องทาปาก ผู้หญิงต้องใส่เสื้อผ้าใหม่ๆนะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ บ่นสามีทุกวันเลยบอกว่าเธอ เธอดูแลฉันยังไงไหนสัญญาว่าจะรักดีนักหนา ตู้เสื้อผ้าฉันน่ะดูสิ มันขาดเสื้อตัวสุดท้ายอ่ะพาฉันไปซื้อหน่อย สามีก็เดินไป เปิดดูตู้เสื้อผ้านะครับมีประมาณสี่ห้าใบทุกใบเต็มหมดเลยเต็มเต็มเปิดตู้ สามีก็บอกว่าทำไมเธอถึงบอกว่าเสื้อไม่พอ ผู้หญิงบอกว่าไม่พอมันใส่เบื่อแล้วพวกนี้ขอตัวใหม่ได้ไหมที่รัก ไม่เคยมีคำว่าตัวสุดท้ายสำหรับผู้หญิงนะครับเสื้อสวยๆเอามา เต็มตู้ไม่สนใจนะครับแต่ว่าต้องการตัวใหม่ ไม่เคยมีการเพียงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี อ่ะต่อไปเรื่องอะไรครับที่จะโดนล่อลวง เงิน เงิน โลกนี้พระเจ้าคือเงิน เงินเป็นพระเจ้า เสียอะไรก็ได้แต่เสียเงินไม่ได้ เงินเงินเงิน ตื่นเช้าล้างหน้าล้างตารีบไปหาเงิน กลับมานะครับ ไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัวเลยทำโอทีต่อก็เพื่อได้เงิน เพราะอะไรครับผ่อนไง รถก็ผ่อน บ้านก็ผ่อน ที่ดินก็ผ่อน ภรรยา <laughs> ไม่ผ่อนนะภรรยาต้องสดฉะนั้นผ่อนชีวิตนี้ผ่อนผ่อนผ่อน จนต้องทำงาน ทำงานทำงานหนักสุดท้ายสุดท้ายเอาเงินที่ทำงาน มารักษาตัว เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ มีอาไปคนหนึ่ง นะจริงๆแล้วถิ่น ผมเติบโตที่เชียงรายนะครับแต่ว่าพระเจ้านำผมมารับใช้พระองค์ทำงานพระเจ้าที่นาง่ว ผมก็คุ้นเคยกับบรรยากาศที่นี่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่คล้ายๆกับเชียงรายใครเคยไปเชียงรายครับ แม่สลองแม่สาย วาวีนะครับเชียงแสนธรรมชาติเขาจะเป็นเป็นแบบนี้เลยผมก็เลยรู้สึกว่าปรับตัวเร็วมากผมมาอยู่นี่ประมาณห้าเดือนแล้วอะไร อ่ะคุณแม่มาดูแลแดนดินหน่อยครับ โอเคขอบคุณฝากไว้ใช่ไหม ลูกชายคนเล็กอาจจะเทศด้วย เงิน นะเมื่อกี้ เห็นไหมพี่เจนนี่กำเงินมา <laughs> เงินสามารถซื้อได้ทุกอย่าง จริงไหม นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเงินสามารถซื้อได้ทุกอย่างจริงไหม เงินซื้อเสื้อผ้าสวยๆได้ซื้อมือถือแพงๆได้ซื้อรถหรูๆได้ แต่เงิน ซื้ออายุไม่ได้ ถ้าวันนี้คุณมีอายุไขเจ็ดสิบ ก็คือเจ็ดสิบ ถ้าวันนี้คุณดูแลสุขภาพดีหน่อย อายุแปดสิบ หรือใครที่แบบไม่หยุดเดินเลยนะครับ เดินตลอดเวลากินอาหารที่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เคลื่อนไหวร่างกายตลอดเวลาอยู่ได้แปดสิบห้า เก้าสิบผมเคยเห็นมาแล้ว แล้วสถิติที่มากที่สุด นะผมไม่แน่ใจว่าเป็นชาวญี่ปุ่นหรือเปล่าร้อยกว่าใช่ไหม เป็นผู้หญิง แต่ทุกวันนี้นะครับความตายเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นของคนชราเท่านั้น ความตาย เป็น สิ่งที่ทุกๆวัยอาจจะพบเจอได้ เมื่อเช้านะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยอันนี้ไม่ใช่ความตายแต่ว่าเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับผมมาไล่ติด ข้อความนะครับ ป้ายทางไปห้องน้ำแล้วผมก็เดินไปแล้วลูกชายผมติดผมมากตื่นมาเขาจะ หาผมก่อนเพราะว่าอยากให้พาขับรถเล่นอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มองไม่เห็นผมเขาตกใจผมเข้าไปในซอกนี้นะครับที่ห้องน้ำเนี่ยเพื่อไปติด ข้อความ แล้วแดนดินนะครับเดินมาเมื่อไหร่ไม่รู้ผมไม่ได้ยินเสียง พอได้ยินอีกทีก็คือร้องไห้ พร้อมกับฟูบอยู่ที่พื้นนะครับ เอาขึ้นมาปุ๊บร้องไห้เลือดออกหน้าผากนูนเลยตรงเนี้ย ว้าวผมขอบคุณพระเจ้ามากที่ไม่โดนตา พี่น้องครับลองดูถ้าคุณมีลูก ลูกชายลูกสาวก็ดี ถ้าเขาเกิดมาครบสมบูรณ์ ไม่ได้เป็นคนพิการอะไรแต่เขาต้องมาพิการเพราะเกิดจากอุบัติเหตุท่านจะเสียใจแค่ไหน ขนาดแค่หน้าผากโนนะผม เสียใจมากเล่าให้คุณแม่ฟังคุณแม่น้ำตาแตกเลยวันนี้เกือบไม่มีกำลังใจทำงานแต่เขารู้ว่างานนี้สำคัญกับพี่น้องทุกๆท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ เขาต้องสู้เขาต้องมีความเข้มแข็งในจิตใจ ลุกขึ้นมาสู้ นะทุกอย่างก็ปกติราบรื่นดีนะครับ ฉะนั้น หลายคนหาเงินมาเพื่อรักษาสุขภาพของตัวเอง มันคุ้มไหมครับพี่น้อง ไม่มีใครอยากเข้าโรงพยาบาลหรอกแต่ว่าโรงพยาบาลเป็นที่รักษาโรคไง แต่ขณะเดียวกันพระเยซูพูดคำหนึ่งบอกว่าคนป่วยต้องการหมอคนสบายไม่ต้องการหมอ วันนี้ท่านอาจจะคิดว่าท่านไม่มีการเจ็บป่วยใดๆในร่างกายแต่ เฉลยว่าท่านป่วยอยู่ ผมก็เคยป่วย ป่วยเป็นโรคอะไรครับพี่น้อง ป่วยเป็นโรคความบาป เมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งนะ ผมยกจักรยานออกไปแล้วก็พูดถึงกางเขนเขาบอกว่าคนบาป ใช่ พวกเราเคยเป็นคนบาป นะคนบาปเนี่ย ไม่ได้พูดถึงเรื่องการกระทำอย่างเดียว ยกตัวอย่างเช่นโมโห เกลียดคนนี้คนนั้น นะไปลัก เข้าของไปขโมย แล้วก็ไปฆ่าชาวบ้าน แบบนี้เขาเรียกว่าบาปของพฤติกรรม หรือการกระทำ แต่มีบาปอันหนึ่ง ที่เป็นมาตรฐานที่สูงมากคุณนั่งอยู่เฉยๆคุณก็ทำ คิด แค่คิดก็บาป นะพระเยซูบอกว่าผู้หญิงสวยๆเดินผ่านไปนะให้เรามอง แล้วก็เราก็จินตนาการว่าเขากำลังแก้เสื้ออยู่นั่นก็คือบาป ใครจะผ่านมาตรฐานนี้ของพระเจ้าได้ไม่มีมนุษย์คนไหนเลย พระเจ้าจึงบอกว่าเราเป็นคนบาปเพราะเราควบคุมความคิดของตัวเองไม่ได้เลย ไม่มีใครมั่นใจตัวเองพอที่จะควบคุมว่าฉันจะไม่คิดเรื่องไม่ดีฉันไม่คิดหรอก แต่ความคิดคือคุกที่ไม่มีกรอบแดนครับพี่น้อง คุกที่เราเห็นห้องสี่เหลี่ยมในกรงเหล็ก เมื่อประตูเปิดออกมันก็ออกไปได้ แต่คุก ของความคิดไม่มีเขตแดนยิ่งคิดยิ่งไกลยิ่งคิดยิ่งไกลนะครับใจคนลึกเท่าใด ลึกยิ่งกว่ามหาสมุทรใน มหาสมุทรหรือทะเล มันลึกมากๆแต่ลึกไม่เท่าใจคนพระเจ้าจึงบอกว่าใจมนุษย์คิดแต่สิ่งชั่วคิดแต่เรื่องไม่ดี นี่ครับเหตุผลที่เราต้องการพระเจ้า อีกอันหนึ่งฉากต่อไปนะครับอะไรมา เหล้าใช่ไหม ใครไม่กินเหล้าบ้านไหนไม่มีเหล้า นะครับผมชอบข้อความ ตลกดีนะครับเขาบอกว่าเหล้าบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดี เลิกได้เลิก เลิกไม่ได้ที่นี่มีขาย <laughs> ไอ้มันกาจะดีว่ะดูดีแล้วนะคิดว่าจะห้ามแต่ที่ไหนได้โฆษณาให้เข้าร้านตัวเองนะไม่มีใครที่ไม่เคยแตะเหล้า อยากลองไง เมาแล้วเป็นยังไงลองปั่นจิ้งหรีดสิบรอบ เมาแล้วเป็นอย่างนี้แหละ ล้มไม่เป็นท่า นะด่าคน นะเห็นเมีย ก็กลายเป็นหมูหมากาไก่นะเตะเตะเข้าเตะของพังนะด่าลูกใช่ไหม ทะเลาะวิวาทไปหมดเหล้ามันดีที่ไหนล่ะจริงๆแล้วเหล้านะครับถ้าเราพูดให้ให้เป็นกลางนะเหล้ามันไม่ได้ชั่วร้าย ถ้าคนที่มีวัฒนธรรมที่ดี คุณเอาเหล้ามาแล้วเฉลิมฉลอง แล้วคุณควบคุมตัวเองได้ เหล้ามันไม่ได้บาปแต่อยู่ที่ตัวคุณ แต่คนที่มีบาปอยู่แล้วคนที่ตั้งใจทำชั่วอยู่แล้ว แม้ไม่ดื่มเหล้าเขาก็ทำชั่วยิ่งเหล้าเข้าปากของความชั่วยิ่งทวีคูณนี่แหละเขาเรียกว่า บาป นะครับ ผมไม่ได้สนับสนุนให้ดื่มเหล้านะ แน่นอนเหล้าไม่ได้ดีหรอก แต่ว่าเราก็ว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ครับ ต่อไปเมื่อผู้หญิงเขาเมาแล้ว ถูกคนรักทิ้งไป เงินอะไรความสวยงามได้หมดเต็มอิ่มทุกอย่างในโลกนี้ละแต่เป็นโรคชนิดหนึ่งเรียกว่าโรคนอนไม่หลับ ใครเคยเป็นยกมือไม่ต้องยก นอนไม่หลับ ไอ้นอนไม่หลับเนี่ยไม่ใช่ไม่มีที่นอนนะห้องหรูๆห้องแอร์ เย็นสบายมีเครื่องนุ่งห่มอย่างดีเลยสีสวยแต่นอนยังไงนอนไม่หลับพลิกซ้าย พลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังตีลังกานอนยังไงนอนไม่หลับจนต้องกล่อมตัวเองกล่อมประสาทตัวเองนะกินยาเข้าไปเป็นกำๆเลยกินเข้าไปยานอนหลับกินกินกิน จนต้อง เข้าโรงพยาบาล เขามีทุกสิ่งนะมีเงิน มีรถหรูๆมีบ้านมีที่ดินมีภรรยาหลายคน แต่ไม่มีความสุขเพราะร่างกายเขาเหน็ดเหนื่อย เขาเป็นทุกข์ มนุษย์ไม่สามารถหลุดพ้นได้เลย จะช่วยตัวเองยังไง พึ่งตัวเองไม่ได้แล้วเวลานี้ ฉากสุดท้าย นางเอกในเรื่องทำอะไรครับ คุกเข่าลงวางสิ่งสารพัดที่มี จ่อปืนที่หัว จะลั่นไกนั่นคือหนทางรอดทางสุดท้ายที่เขาคิดว่าดีที่สุดไม่ต้องรับรู้อะไร คนตายไปไม่ต้องรับรู้อะไร แต่พระเยซูวิ่งออกมาใช่ไหม ห้ามเขา พี่น้องครับคุณเคยมีประสบการณ์เฉียดตายไหม คุณเคยคิดฆ่าตัวตายไหมเวลานี้ผมจะบอกว่าพระเยซูช่วยคุณได้พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ว้าว คุณไม่เคยหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้จงลองดูในพระองค์นะเหมือนกับคุณแม่สิริพรท้าทายและอธิษฐานนะท้าชวนท่าน เชิญชวนท่าน ลองอธิษฐานกับผู้หนึ่งที่ชื่อว่าเยซู เยซูแปลว่าผู้ช่วยให้รอดรอดพ้นจากความบาปและความตายพี่น้องครับความตายครั้งที่หนึ่งจะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนครับเด็กเล็กคนแก่ชราทุกคนตายหมดมีสิทธิ์ตาย มันไม่น่ากลัวเพราะว่ายังไงเราต้องเผชิญอยู่แล้วความตายครั้งที่หนึ่งในโลกนี้เพราะมนุษย์อายุขัยไม่เกินสองร้อยไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยไม่มีนะฮะสมัยก่อนมีในพระคัมภีร์มีคนอายุเก้าร้อย เก้าร้อยกว่า ช่วงที่พระเจ้าสร้างโลกใหม่ๆนะครับมนุษย์ไม่กินสัตว์มนุษย์กิน ผักกินผลไม้ มนุษย์ไม่เอาสารเคมีเข้าร่างกายมีอายุที่ยืนยืนนานตัวใหญ่ มีคนสูงสองเมตรครึ่งนะครับ ในพระคัมภีร์คริสเตียนมีและเป็นความจริงไม่ใช่นิทาน แต่วันนี้ที่มนุษย์อายุสั้นลงเพราะว่ารอบข้างเรามีแต่สารเคมีสิ่งแวดล้อมของเรามีแต่สิ่งชั่วร้ายที่ป้อนเข้าไปในร่างกายของเราแล้วสะสมสะสมจนเราต้องไปรักษาตัวรักษาไปรักษามาตังหมดเครียดเครียดเป็นมะเร็งตาย นะครับ คุณแม่ผมนะครับเสียชีวิตไปสิบปีที่แล้วด้วยมะเร็งในปอดหมอทุกคนที่ไปเช็คถามว่าคุณแม่สูบบุหรี่ไหมคะ สูบบุหรี่ไหมครับแม่บอกไม่สูบ แต่เป็นมะเร็งได้ยังไง เซลล์มะเร็งอยู่ในร่างกายพี่น้องทุกคนเมื่อไหร่ที่เครียดเมื่อไหร่ที่ล้มเหลวนะครับมันจะกิน ขยายวงกว้าง ในที่สุดเป็นระยะสุดท้ายตาย ไม่มีใคร ที่จะช่วยเราได้เวลานั้นแต่มีผู้หนึ่งที่ชื่อว่าเยซูเป็นความหวังของเรา ความตายครั้งที่หนึ่งไม่น่ากลัวครับพี่น้องทุกคนต้องตายความตายครั้งที่สองน่ากลัวที่สุดความตายครั้งที่สองคือวิญญาณของคุณจะเป็นอยู่ตลอดนิรันดร์ใครที่เคยเชื่อว่าเวียนว่ายตายเกิดนะฟังเรื่องนี้ดีๆ ในหลักความเชื่อของคริสเตียนผมไม่พูดศาสนาอื่นนะครับในหลักความเชื่อของคริสเตียนไม่มีการเกิดใหม่ คริสเตียนตายแล้ว วิญญาณของเขาไปอยู่กับพระเจ้าบนสวรรคสถาน ผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ในแผ่นดินสวรรค์ก็แปลว่าไม่ได้เข้าสวรรค์ ก็แปลว่าอยู่ตรงข้ามขาวตรงข้ามดำอ้วนตรงข้ามผอมเตี้ยตรงข้ามสูงสวรรค์ตรงข้ามกับนรก วันนี้ไม่มีผู้ใดหรอกครับที่จะรู้ว่าข้างหน้าคือนรกแล้วหลับหูหลับตาเดินไปเอ้ยไปตกนรกก็ช่างไม่เป็นไรสบายสบาย ลองดูซิมันเป็นยังไง ที่นั่นพระพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าไฟมอดไม่มอดเลยไฟไม่ดับ ไฟลุกโชนอยู่ตลอดเวลา ทำร้ายเขา อยากจะตายก็ไม่ตาย นะผมย้ำอีกครั้งครับจะจบแล้ว วิญญาณเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์ไม่ตาย วิญญาณเป็นสิ่งนิรันดร์ไม่ตายแต่จุดหมายของวิญญาณอยู่ที่สวรรค์หรือนรกอยู่ที่เราจะเลือกวันนี้เจ้าของสวรรค์ก็คือพระเยซูพระองค์เป็นพระเจ้าของเราพระองค์ไม่ปรารถนาให้ทุกคนพินาศพระองค์ไม่ปรารถนาให้ทุกคนไปในสถานที่ทรมานแต่พระองค์ต้องการให้พวกเราอยู่ในแผ่นดินสวรรค์กับพระองค์ วันนี้ครับอยากจะเชื้อเชิญ พี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ใครที่มีโอกาสฟังเรื่องราวพระเยซูคริสต์มาแล้วหรือคืนนี้เป็นคืนแรกคุณเคยฟังว่าพระเยซูคือใครพระองค์มาทำอะไรในโลกนี้และสำคัญยังไง วันนี้เป็นโอกาสที่ผมจะเชิญชวนพี่น้องที่จะตอบรับพระเยซู ให้พวกเราหลับตาสักครู่หนึ่งนะครับขอเวลาสามสิบวิถึงหนึ่งนาทีหลับตานะครับให้นึกถึง ความฝันของตัวเองอะว่าหลังจากโลกนี้เราเป็นยังไง นะวันนี้ หลังจากผ่านจากโลกนี้ไปอะฉันจะไปที่ไหนให้ถามตัวเองเบาๆนะ พี่น้องครับผมอยากจะถามคำถามหนึ่งว่า ระหว่างที่คุณหลับตาเมื่อกี้เนี่ย มีอะไรบางอย่างที่ทำงานในใจของคุณไหมรู้สึกมันมีความสุขที่บอกไม่ถูก ในภาษาคริสเตียนความสุขเนี่ยเรียกคำว่าสันติสุข ความสุขก็คือเวลาเราดีใจแล้วมีความสุขเวลามีเงินแล้วมีความสุข มีครอบครัวที่ดีแล้วมีความสุขแต่เมื่อไหร่ที่ทุกข์ก็ไม่มีความสุขนี่คือความสุขแบบมนุษย์ แต่สันติสุขที่ผมพูดถึงนี้คือ แม้คุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายคุณก็ยังมีสันติสุขได้ สันติสุขนี่แหละจะทำงานในใจของพี่น้อง เมื่อกี้นะครับใครที่มีความรู้สึกว่ามีสันติสุขที่ผมอธิบายมันบอกไม่ถูกแต่รู้สึกดีรู้สึกอยากมีอีก ให้ท่าน ที่จะตอบรับคำเชิญชวนนี้นะครับใครที่อยากรู้จักพระเยซูคริสต์ ให้ท่านยกมือขึ้นไอ้เบนเดินออกมาข้างหน้าเลยครับ เดินออกมาข้างหน้าเลยครับใช่แม่แดงด้วยครับจด ผมขออนุญาตลงไปข้างล่างครับ ขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งครับชื่ออะไรครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
ฟ้าได้ข่าว ได้ข่าวงานนี้มาจากที่ไหนครับ
อ่าพอดีพี่น้องเขาเอาใบปลิวมาแจกแล้วก็บอกว่าให้พาเด็กๆมา
แล้วคุณฟ้าเคยต้อนรับพระเยซูไหม
เคยค่ะ
เคยแล้วทำไมถึงอยากจะตัดสินใจต้อนรับอีกครั้ง
อ่า เพราะว่าหนูห่างพระเยซู เพราะว่าหนูเคยต้อนรับเขาแต่ว่าหนูไปทำงานไม่กลับไปหากินไปหลาย ใน สถานที่แล้วก็ห่าง รู้สึกห่างพระเยซูไป
นี่แหละครับพระเยซูกำลังเชื้อเชิญคุณพี่ฟ้า มาร่วมงานนี้เพื่อใกล้ชิดและครบพระองค์ ติดสนิทกับพระองค์ จริงๆมันเคยเคยรู้จักพระเยซูแล้วแต่ว่าไม่ลึก รากไม่ลึกเลยถ้ารากเราไม่ลึกก็จะเหมือนต้นไม้ต้นนี้แหละ จริงๆมันเป็นต้นไทรที่สูงได้แต่ รากมันถูกจำกัดในกระถาง วันนี้พระเยซูเชื้อเชิญพี่ฟ้ามาเพื่อที่ให้พี่ฟ้าเป็นต้นไม้ที่เติบโตและเกิดผล ผมอยากจะนำรับเชื่ออย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนี้พี่ฟ้าจะเดินกับพระเจ้าและไม่ออกห่างจากพระเจ้าและบ้านหลังนี้ยินดีให้เป็นบ้านแห่งฝ่ายวิญญาณพี่ฟ้า โอเคนะครับ มีพี่น้องท่านใดไหมครับที่พระเยซูทำงานในใจของคุณแล้วก็อยากจะต้อนรับพระองค์ ยกมือขึ้นแล้วก็กล้าหาญแล้วเดินออกมาเลยครับ โอเคครับ ถ้าพี่น้อง ได้รับความรู้สึกที่ผมแบ่งปันไปแล้วและไม่ไม่ใช่ไม่ไม่พร้อมที่จะออกมาแต่อยากจะให้ท่านนั่งอยู่บนที่นั่งของตัวเองแล้วก็อธิษฐานตามผม แล้วพระเยซูจะเป็นคำตอบให้กับท่านมากขึ้นจนวันหนึ่งคุณมั่นใจในพระองค์โอเค เจ้าในวัน เราปรบมือให้เธอครับ โอเครายการต่อไปเรามอบให้พิธีกรนะครับ
ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับถ้อยคำของพระเจ้า